ทิวเลี้ยงวัว
อืมไปเลย
ทิวเลี้ยงวัวน้องทิวเลี้ยงวัว
คอกคอกคอก คอกคอกคอก คอกคอกคอกไปบอกมันคอกคอก ไปไป นี่ มา คอกคอกคอก
เอาวัวเข้าคอกครับ ตอนเช้าก็ออกกินหญ้าตอนเย็นก็เอาเข้าคอก
หลีกก่อนลบลบ ลบ
เอาไปไปจูงมันไปเร็วน้องทิว น้องทิวจูงวัว เอาเร็วเรียกมันไปดิ
ไปนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจ้าวัว กินหญ้าแล้วไปสิเจ้าวัว ไปแล้วเจ้าวัว ไปแล้วเจ้าวัว
เอาไปไปไป
ไปแล้วเจ้าวัวเจี้ยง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 
ทิวเรียกแล้วไป อย่าให้มันชนรถพ่อนะ
ปล่อยเลยลูกปล่อยเลยมันมีญาติแล้วเขา ปล่อยเลย
ไม่ใช่ว่ามันจะไป ตกรถพ่อหนูเลยเหรอ
ไปกินน้ำก่อน อยากกินน้ำ
โอ้เดี๋ยวซื้อวัวให้น้องทิวเลี้ยงดีกว่ามั่งเนี่ย
ซื้อแหละ
เลี้ยงเลี้ยงเป็นไหมเนี่ย เป็นนะ
เก่ง
กล้าจับขี้มันไหม อ่า
แต่ว่าที่อยากให้มันขี้เป็นทุ่งนานี่
บ้านวัว เป็นปุ๋ยคอก
ไปปะนี่ ไป เมื่อฉีดยาเลย เจ็บเอวบ่
ไผ่
พอดีว่าไปใส่แหละดีว่าฉีดยา เจ็บเอว พอไปนอนเนาะ เสือกเลยบ่ต้องผูกมัน มันอยากนอนใส่มันเลือกนอน
นี่ ขี้วัวขี้วัวก็เป็นปุ๋ย
เออเป็นปุ๋ยเลยเอาใส่ผักใส่ให้นาใส่นาใส่อันนี้
นอนนี่ สองตัวครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเป็ดเป็นห่านลูกไปไหนแล้วนี่เป็ด
เอาห่านไปใส่เลย
ห่านลงไปข้างล่างแล้วห่านลงไปทางใต้แล้วเจปล่อยละ
เอาปอนมันบ่ไปทั่วที่บ่
นี่เนี่ยมันก็อยู่มันไปใส่แล้วบ่ฮู้
น่า
ห่านมาอยู่นี่เนี่ยไปใส่แล้วเปิ้ล ฮะ ห่านมันลงมานี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่เดี๋ยวมันยังอยู่นี่อยู่นี่ นี่ห่านสองตัวนี่ เห็นตัวเดียว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้อยู่นี่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน มันบ่ไปใส่เลยเนี่ย ห่าน เห็นเห็นอยู่นี่แหละ ห่านครับ ห่านสองตัวปล่อยให้มันหากินตามทุ่งนาเองตามทุ่งนาเอง ห่านผู้ใหญ่เจ นี่ ห่านนี่มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันรักษาความสะอาดนะมันจะไม่ค่อย เกือกโคลนเกือกน้ำขี้โคลนนะ มันจะสีขาวสวยเลยฮะห่าน อันนี้ห่านอันนี้ห่านเมื่อกี้พาไปดูวัว ดูห่านนี่มันก็จะมีหมูวันนั้น ดูหมูป่าตรงนี้
ได้นะกะตีกับขนาดเราอยู่บ่ค่ะ
โอ้กี่ตัวแล้วเนี่ยหมูนี่ นี่โอ้มีหมูเล็กด้วย นี่ กี่ตัวเนี่ย หมูป่า มีตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว อ่าเนี่ยมันมีหมูน้อยด้วยครับหมูน้อยที่เขาไปหันกันอ่ะ กำลังสวยเลย หมูป่าเนื้อเนี่ยอร่อยนะครับเนื้อจะแน่นๆมันจะไม่มีมันแบบ มันเป็นเหมือนมันไม่เหมือนหมูที่เป็นสี สีที่เป็นออกขาวๆอ่ะนี่มันจะออก ต้องเอาไปลอกหนังเวลาทำกินเนาะเอาไปลอกหนังแล้วก็ไปเผาไฟเนื้อมันจะเหลืองเลยครับ ตัวกำลัง น่ารักเลยกำลังกิน ปีใหม่เนี่ยเนี่ยฮะส่วนใหญ่แถวนี้เขาก็จะสั่งหมูเป็นตัวนะก็ไม่กินหมูใหญ่นะกินหมูเล็ก เลี้ยงไว้เพื่อ เป็นอาหาร นะครับ แต่หมูมันออกลูกเยอะตัวตัวหนึ่งมันออกลูกเยอะฮะ คลอดลูกทีหนึ่งก็ตัวหนึ่งก็สองสามสี่ตัว นี่หมูอยู่ที่นาครับ หมูป่า กินลำ นะครับ บรรยากาศก็โอเคโอเค ตอนเย็นๆฮะตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงเย็น ผู้ใหญ่เจไปประชุมอยู่ นะครับก็เลยมาเดินดูทุ่งนาตอนเย็นๆแบบนี้พาผู้ชมมาดู นะครับหลายคนก็ไม่ได้ออกมาต่างจังหวัดก็อยู่ที่กรุงเทพบ้างบางคนก็ไม่ได้หยุดในช่วงนี้บ้างก็ทำงานกันนะฮะก็จะเก็บบรรยากาศให้ หลายๆคนนะฮะที่ไม่ได้ออกมาเก็บบรรยากาศ ความเป็นวิถีชนบทให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวปีหน้า จะมีบ้านพักให้ตรงนี้นะฮะเป็นโฮมสเตย์เนาะ นะครับเนี่ยขับรถเข้ามาได้เลยฮะไปตามถนนนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะกั้น ทำถนนให้มันดีในปีหน้าเนาะปีนี้อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์แบบนี้ได้ครับตื่นเช้ามาก็ ชมบรรยากาศที่เป็น ธรรมชาติท้องทุ่งอากาศเย็นนะฮะตอนเช้าอากาศจะดีมากเลย นะครับขับรถเข้าไปได้ครับ ถ้ามากลุ่มมอเตอร์ไซค์นี่ก็มาได้ ติดต่อมาได้ปีหน้านะปีหน้าจะเปิดเป็นทางการ นะครับแต่ถามว่า จะสมบูรณ์แบบไหนก็คือทำไปก่อนฮะเปิดได้เท่าที่ เป็นบางโซนก่อนอะไรประมาณนี้นะครับวางแผนไว้เรียบร้อยนะครับ ไปนู่นนะฮะมองลงมาก็จะเห็นแบบ ธรรมชาติแบบเต็มหูเต็มตาครับบรรยากาศดีครับตอนเย็น เพิ่งเกี่ยวข้าวไป ตอนนี้ก็จะมีคลิปแบบ อยู่ตามท้องทุ่งท้องนาตลอดนะครับ ทำกับข้าวทำโน่นทำนี่กินนะครับ ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาชมแต่ละคลิปนะฮะกดติดตาม โจ้รุ่งเรือง Channel ด้วยนะครับก็จะมีคลิปของ ผู้ใหญ่เจ ที่พาทำ เมนูต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ชาวบงชาวบ้านหลายคนที่มาร่วม กันทำภารกิจอะไรบางอย่างนะฮะได้ออกคลิปนี้นะครับ ไปเลยครับคลิปนี้ก็ เดินเดินไปก็เก็บบรรยากาศให้หลายๆคนได้ดูได้หลายมุมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางโจ้รุ่งเรือง Channel ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ สวย ตรงนู้นน่ะภูเขานู่นน่ะ ไปสกลนคร นู่นน่ะน้องทิว